สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Dumb Style เหมือนเดิมครับผม คลิปที่แล้วเป็นการรีวิว VGT-V-BT01-1 นะครับผม ที่เป็น clan Royal Paladin กับ Nova Gapper รอบนี้จะเป็น clan Oracle Think Tank กับ Kagero นะครับผม อันนี้ขอบอกตามนะส่วนตัวกล่องนี้อยากหวังลุ้นให้ได้ฟอสแบบ ฟอสรูปพี่ไคโทจิกิมากเลยนะครับผมก็มาแกะกันสดๆเหมือนเดิม ออกก่อน เหมือนเดิมครับผม จะมาลำบากตรงนี้แหละ รู้สึกต้องหาเหลี่ยมนะ เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ ใช้นิ้วโป้งแล้วกัน ใช้นิ้วชี้รู้สึกแปลกๆ ไม่แบบ มันไม่ค่อยถนัด โอเค ก็เหมือนเดิมครับ เอาด้านตั้งออก อุ้ย ขอโทษนะ <laughs> กล้องสั่นนิดนึง เอาด้านตั้งออกก่อนครับ แล้วก็เอาด้านนอนออก อันนี้ก็ เป็น QR code เหมือนเดิมเนาะ มัน ไม่ได้อะไรอ่ะ ก็เป็น QR code ปกติครับผม ไหนๆก็เปิดหลังกล่องละ เปิดหลังกล่องเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเห็นลายชัดแล้ว ได้คิชิมะครับผม คิชิมะของ Oracle Think Tank เกรด 4ของภาค G นี่แหละ งั้นวางไว้ก่อน หน้ากล่องจะเป็น CEO อามาเทราสึนะครับ ก็ไม่โฟกัสขอแป๊บนึง โอเค CEO อามาเทราสึครับผม เดี๋ยวไปต่อเลย เหมือนเดิมครับผมที่ผมเคยบอกคลิปที่แล้ว หน้ากล่องจะเป็น unit ที่เคยออกมาใน CP แล้ว นะครับผม VR ของ Oracle ครับ Imperial Daughter Dragonic Waterfall ครับ ก็เป็น VR ของ Kagero Silent Tom Circle Magus ครับ Berserk Dragon เพลิงแห่งความหวัง เอโม Victorious Deer Promise Daughter Weather Forecaster Miss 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 เนาะ มันน่าจะอ่านอย่างนี้แหละ เป็น Perfect Guard ของ Oracle Think Tank นะครับผม ต่อมาคือ Cruel Dragon ครับ Dragonic Gaius Wyvern Guard Bari ก็ Draw Trigger ของ Kagero แหละ Yellow Wish Meme นะครับผม เทพธิดาแห่งการรู้แจ้ง โทโซริฮิเมะ Oracle Guardian Gemini ฟัฟฟาเร่เมกัส ลูโอเท เฮ้ย โทษโทษ ขออภัยครับ ลูโอเทเมกัสนะครับผม เป็น Perfect Guard ปกติเลย Vortex Dragon มังกรหมอบ สไตแคน เบลิโคสตี้ดราก้อนครับผม ลิซ่าโซเยอร์ลาโอเปีย ต่อไปเป็น unit ที่ไม่ได้โผล่ใน CP เนาะก็เป็นมิโกะสงครามซาราสะนะ มิโกะแห่งความแน่วแน่ จีโตเซะนะผม พี่สาวพยากรณ์อากาศซาฟ โซลิดเทเกอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิโซลิดเทอร์เทิลครับผม อ่านยังไงเป็นเทเกอร์วะ เทพธิดาแห่งการ กระแสเวลาอ๋อขออภัยครับเทพธิดาแห่งกระแสเวลามิซึโนะฮามิ เฟเทลแฟรี่ บูติ้งโบบี้เป็น unit เกรด1พลัง7,000ผมแต่ shield 15,000นะโอ้ก็ไม่ธรรมดานะบอกก่อน ลักเบิร์ดครับ ไวเนสแรบบิทก็เป็นตัวเริ่มของ Oracle เนาะ แล้วก็โรเซเมกัสครับเป็นตัวเริ่มเหมือนกัน Oracle Guardian Nike เป็น Critical Trigger Psychic Bird ก็ Critical Trigger เหมือนกันครับ Miracle Kid เป็นจริงๆเป็น Draw Trigger นะแต่ตรงนี้เขาพิมพ์ผิดเขียนเป็นพิมพ์เป็น Critical Trigger เฉยเลย Sphere Magus ครับเป็น Heal Trigger ต่อไปก็เป็นของคาฮิโร่ Spill Over Dragon เพลิงแห่งการทำลายเวบี เวตีเวตี ดามานันดราก้อน Instigate Griffon นะผมเป็น เพลิงนรกแห่งการระเบิดอันรุนแรง กาบิยานะผม ไฟร็อก แล้วก็เป็น Gift Marker ทั้ง3แบบเหมือนเดิมครับ สำหรับถ้าคลิปนี้มัน เสียงผมกระตุกกระตักก็ขออภัยครับผมคือแบบอยู่บางตัวมันเรียกยากเนาะ อย่างของ ออนไลน์อย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยผมแอบเรียกผิดนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้ผมเรียกผิดเหมือนกันมันไปเรียกว่าเยเกอร์เฉยเลยมันจริงๆมันเป็น turtle มันก็คือเต่านั่นแหละ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็ เดี๋ยวกลับมาหน้านี้ก่อน หลังกล่องก็ได้เป็นคิชิมะนะผมคือของสไตล์ของ Oracle นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ผมก็ถ้าชอบเหมือนเดิมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดัมสไตร์นะผมวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อุ้ย